โอเคครับ ก็กราบสวัสดีครับ ผมตอนนี้ผมเต้แค่นี้กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะ <laughs> ผมรู้เลยว่าทุกคนก็คิดเหมือนกันนะครับผม ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ อยากจะดึงมันมานานแล้วไอ้ไฟฉุกเฉินเนี่ย ตามห้างเนี่ยอยากดึงมันมานานแล้ว <laughs> แล้วตอนนี้ผมก็ได้ได้ก่อสร้างโรงพยาบาลนะครับผมก็ นี่ไงเราสร้างเองเราก็ได้ดึงเองไงครับผม นี่ โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับ เริ่มกันเลย นี่มันก็ดึงอย่างนี้นะครับ มันก็จะดังอย่างนี้นะครับผม ดังทั่วเลยนะครับ นี่นี่มันก็จะดังทุกจุดเลยนะครับ ทุกที่เลยมีหลายจุดมาก ตรงนู้นก็มีนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวผมไปดึงขึ้นก่อน ลืม เอาแกะไงเนี่ย ดึงขึ้นก่อน แล้วก็ปิดไฟเหมือนเดิม ต้นนู้น ผมไป reset ก่อนนะครับ มันก็จะบอกนะครับ เมื่อกี้ผม ดึงไปเนาะ เดี๋ยวผมมา reset ก่อน เออ โอเคครับเรียบร้อย ฮะ mission complete ไปแล้วครับ บ๊ายบาย